ทุกอย่างมันใกล้จะจบแล้วครับ ทุกอย่างที่ป๊อกบาได้สร้างมาครับ ตอนนี้เปอร์เซ็นต์มันถึงขั้นสูงปรี๊ดเลยครับ ที่ป๊อกบาหนึ่งละจะโดนแบนสี่ปี สองครับยูเว่จะยกเลิกสัญญา ตอนนี้ครับผลตรวจรอบที่สองมาแล้วครับ ซึ่งมันไม่เป็นตามที่ป๊อกบารวมถึงแฟนบอลทั่วโลกได้คาดหวัง เพราะผลมันก็ยังคงเป็นบวกครับ นั่นแปลว่าป๊อกบาครับมีสารอยู่ในร่างกายจริงๆ ซึ่งไอ้เรื่องนี้ครับมันก็กินเวลาเกือบจะ สองถึงสาม เดือนครับ นับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบ สิงหา นับตั้งแต่วันที่ป๊อกบาครับตรวจพบเจอสาร ซึ่งตอนนั้นครับทุกคนคิดว่าเอ้ยป๊อกบาเนี่ยน่าจะมีโอกาสล่อสูงครับ เพราะการตรวจในรอบนั้นครับมันเป็นการตรวจขั้นพื้นฐานครับ ซึ่งมันก็ไม่มีอะไรแน่ชัดว่ารอบนั้นเนี่ยสารมันจะมีจริงๆ ซึ่งมาณปัจจุบันครับ หก ตุลาคมหรือณวันนี้ โอกาสที่จะรอดมันล่อแร่มากครับ การยกเลิกสัญญาครั้งมหาศาลของยูเวนตุสกับป๊อกบาครับ ซึ่งมีมูลค่าเยอะมากๆ รวมถึงที่มันหนักที่สุดที่มันมากยิ่งกว่าเงินเนี่ยสี่ปีครับ นั่นหมายความว่าป๊อกบาครับอีกสี่ปีไปเนี่ยเขาจะมีอายุเกือบจะสี่สิบแล้วนะครับจำไม่ได้ว่าสามสิบกว่าสามสิบกว่าๆครับก็คือหมดอนาคตจริงๆเลย ซึ่งไอสารตัวนี้ที่ป๊อกบาเขาโดนครับเป็นสารที่มีชื่อว่าเทสโทสเตอโรนครับมีคุณสมบัติที่จะช่วยเพิ่มขนาดของกล้ามเนื้อครับแล้วก็มีสรรพคุณครับช่วยฟื้นฟูสภาพร่างกายได้เร็วเกินผิดปกติครับซึ่งมันก็เป็นสารต้องห้ามนั่นแหละ ซึ่งภาพจำของป๊อกบาครับแน่นอนครับก่อนมาแมนยูโคตรโหดแม่งได้ฉายาว่าไอ้ปลาหมึกเป็นกองกลางที่เก็บกวาดเช็ดถู หรือแม้กระทั่งแอสซิสต์ให้เพื่อนได้สวยเปิดบอลให้เพื่อนดีๆก็ยังมี แต่นับตั้งแต่มาแมนยูจนถึงตอนนี้ครับ มันถือว่าแย่ซะเหลือเกินครับ ก็ไงขอเอาใจช่วยนะผมอย่างน้อยถ้าครั้งนี้รอดกลับมาก็ขอให้สำนึกผิดรวมถึงปรับปรุงตัวให้ได้ ถ้าในกรณีที่รอดมานะครับ ยังไงเอาใจช่วยครับป๊อกบาสู้เว้ย